ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่อง 5 วิธีทำบุญพลิกชะตาชีวิต ต้อนรับปีใหม่ยกระดับดวงเศรษฐี ค่ะก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ วิธีทำบุญพลิกชะตาชีวิต รับปีใหม่ 1. ทำบุญกับผู้ที่มีพระคุณ เช่น พ่อแม่ ผู้มีพระคุณ คนที่เลี้ยงดูหรืออุ้มชูกันมา ฐานะจะไม่ตกต่ำ 2. สวดมนต์ไหว้พระ ด้วยคาถาเงินล้าน คาถามหาจักรพรรดิ เชื่อว่าพลิกฐานะทางด้านการเงินได้ดี 3. หมั่นบูชาพระศรีวลี ท้าวเวสสุวรรณ พระอุปคุต และพระสังกัจจาย จะช่วยพยุงฐานะให้ดีขึ้นได้ 4. หมั่นใส่บาตรถวายสังฆทานเป็นประจำ ช่วยทำให้ฐานะด้านการเงินคล่องตัว 5. หาเวลาไปถือศีลแปด ปฏิบัติธรรม เพื่อชำระล้างจิตใจให้สะอาด เมื่อจิตใจสะอาดแล้ว พอออกมาจากการปฏิบัติธรรมแล้ว จะรองรับฐานะที่ดีขึ้นได้ด้วย รู้สึกไหมว่าเวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ทำไมบางคนขอแล้วได้ แต่บางคนขอแล้วยังไม่เคยได้เลย เมื่อคุณสงสัยเรื่องนี้แล้วก็เรามีคำตอบ 1. บุญเก่าไม่พอจำไว้เลยนะว่า ถ้าบุญเราไม่ถึง เวลาถึง เราตั้งได้เสวยบุญนั้น แม้จะไม่ได้ร้องขอใครก็ตาม ส่วนวิธีแก้ก็ง่ายๆ แค่ทำบุญปัจจุบัน หมั่นให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา 2. ชอบพูดในสิ่งที่ไม่เป็นมงคล และไม่มีสัจจะ บางคนเป็นพวกปากไวใจเบา ไม่ไตร่ตรองสิ่งใดควรพูด สิ่งใดไม่ควรพูด หรือบางทีชอบรับปากอะไรใครไว้ แล้วก็ทำไม่ได้ สิ่งเหล่านี้ถือว่าทำให้เราขาดวาจาศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีสัจจะ ขาดบารมีทางวาจา ทำให้เรื่องที่เราร้องขอไม่เป็นผลได้ ดังนั้นทางแก้คือให้พูดแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์ ร่วมทำบุญเกี่ยวกับหนังสือ สวดมนต์ ไมโครโฟน สำหรับเทศนาร่วมติดกัณฑ์เทศน์ต่างๆ หมั่นสวด คาถาชินบัญชร ธรรมจักรบ่อยๆ เวลารับปากอะไรใครแล้ว ต้องพยายามทำให้ได้ ไม่ควรเสียสัจจะ เพียงเท่านี้เราจะมีวาจาสิทธิ์เวลาพูด หรือร้องขออะไรกับใครก็เป็นผลค่ะ 3. บุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นน้อย วิธีแก้คือต้องหมั่นสร้างบุญอุทิศให้ท่านบ่อยๆ ส่วนเคล็ดลับเวลาขอพรให้พูดว่า ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ขอเบิกบุญที่ได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อท่านได้รับแล้ว โปรดแผ่บารมีให้กับข้าพเจ้า ได้รับพรในเรื่อง พูดเรื่องที่ติดขัด หรือเรื่องที่ปรารถนา ให้คลี่คลายให้สมปรารถนาไปตามกำลังบุญ ขอให้ข้าพเจ้า ด้วยเถิด 4. เมื่อขอแล้วไม่ได้ ห้ามงอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด็ดขาด ต้องเข้าใจว่าทุกอย่างอยู่ที่กำลังบุญ กำลังกรรม และมันมีเวลาที่เหมาะสมของมัน สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีความพยายามขยันและอดทนด้วย ไม่ใช่เอาแต่ร้องขออย่างเดียว แต่ต้องลงมือทำด้วย สมปรารถนาทุกคน สำหรับใครที่อยากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการเงิน โชคลาภ การค้าขาย มาดูเคล็ดลับ 3 วิธีในการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จได้ดั่งใจหวัง ต้องขอพรอย่างไร จึงจะได้ผล เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เริ่มจากให้เราขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเราบูชาโดยเป็นสิ่งที่นับถือศรัทธามากที่สุด หรือหากใครที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชา ให้ใช้วิธียกมือไหว้บอกเจ้าที่ที่บ้าน และทำ3ข้อดังนี้ บอกชื่อนามสกุลของเรา และเรื่องที่ต้องการขอให้ชัดเจน เช่น หากจะขอเรื่องเงิน ก็ระบุให้ชัดเจนว่าจำนวนเท่าใด ระบุเวลาให้ชัดเจน เช่น หากอยากจะขอให้เรื่องเงิน โชคลาภ ก็ขอให้ระบุวันเดือนปีให้ชัดเจน อย่ากล่าวคำขอลอยๆ หรือระบุกว้างๆว่าขอให้มีโชค กล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหากได้ตามที่ขอ เราจะตอบแทนท่านอย่างไร ซึ่งวิธีการตอบแทนที่ดีที่สุด นั่นคือการให้ทาน ให้ชีวิต ช่วยชีวิตผู้ยากไร้บริจาคเลือด หรือช่วยไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการขอในแบบที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ควรขอในสิ่งที่เป็นไปได้ และเริ่มลงมือทำในสิ่งนั้นๆ สิ่งที่เราขอจะได้ผลไวที่สุด ทิ้งท้ายย้ำอีกครั้งว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมา ณ ที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมาเกิดผลประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ